สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะแอบหน้าบวมนิดนึงนะแต่ว่ารู้สึกว่าอยากมาขอคอหรือว่าเห่อะนะเพราะว่าเพิ่งได้รับพัสดุมานะคะกล่องใหญ่มากๆนะเพราะว่าสั่งของเยอะมาเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยเป็นพัสดุนะคะจากเว็บ Beauty Plaza Online นะซึ่งเว็บนี้เนี่ยเขาจะมีสินค้าเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เครื่องสำอางดูแลเส้นผมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะรวมนะคะเป็นแบบว่ามีทั้งแบรนด์ Beauty Buffet Beauty Cottage หรือว่า Made in Nature นะซึ่งเป็นแบบของที่แอมแบบซื้ออยู่แล้วนะคะก็เลยสั่งมานะคะซึ่งของค่อนข้างเยอะนะสำหรับเว็บนี้ที่แอมชอบนะเพราะว่าบางทีเราไม่มีเวลาที่จะแบบออกไปช้อปปิ้งหรืออะไรเงี้ยก็คือสั่งซื้อที่บ้านเลยแล้วเขาส่งค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็แพ็คมาดีมากๆนะมาขอเหอะนะว่าซื้ออะไรมาบ้างนะสำหรับอันแรกนะคะถ้าเพื่อนๆติดตามแอมจะรู้ว่าแอมอะพูดบ่อยมากนะทั้งของถูกและดีหรือโพสต์รูปหรืออะไรเงี้ยว่าแอมอะชอบตัวนี้มากๆเลยนั่นก็คือแบบว่าเขาจะเป็นเขาเรียกว่า butt cream นะเป็นกลิ่นแบบน้ำนมนะคะแล้วก็หอมมากๆนะถ้าซื้อในช็อปประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละแต่ว่าแอมมาจะเป็นของที่ซื้อใช้อยู่แล้วแล้วก็ซื้อตุนตลอดนะบางทีแบบว่าไปช็อปทีนึงก็ซื้อมาทีนึง 4-5 ขวดอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้ก็เลยสั่งเอาเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่ามีเวลาขนาดนั้นนะคะก็เลยแบบสั่งมาที่บ้านเนาะก็เป็น item หนึ่งนะที่แอมอยากให้ทุกคนไปลองใช้นะคะเพราะว่าดีจริงๆนะแอมชอบมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะมาถึงตัวที่2นะคะที่แอมแบบว่าลองสั่งมาใช้ดูนะนั่นก็คือนี่เลยเขาจะเป็นเรียกว่า Makeup Cleansing Milk นะคะ Essence นะซึ่งตัวเนี้ยเขาจะเป็นสำหรับเขาเรียกว่า clean ไว้ clean หน้านะแต่ว่าจะเป็นกลิ่นนมนะแต่ว่ายังไม่เคยใช้นะคะเห็นบางคนนะคะเขาเคยมารีวิวนะว่าตัวนี้มันดีนะคะก็เลยลองสั่งมานะคะว่าแบบจะเป็นยังไงเนาะสำหรับอันต่อมานะคะที่สั่งมานะตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมากๆนะของ Beauty Buffet นะอันนี้คือไม่ได้มาเซลให้เขาหรือมาอะไรนะแต่ว่าจะมาพูดนะคะเพราะว่าเพื่อนแอมแล้วก็แบบรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้แล้วมีแต่คนบอกว่าใช้แล้วหน้ามันนุ่มขึ้นนะแต่ว่าตัวแอมเองอะแอมใช้แต่แบบนี่เลย butt cream นะคะยังไม่เคยใช้ตัวโฟมตัวนี้นะแต่ว่ามีแต่คนบอกว่าดีนะคะก็เลยลองสั่งมานะจ๊ะ เป็น cotton bud นะคะอันนี้เป็นของ Beauty Cottage เนาะที่สั่งมาเพราะว่าเห็นมันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบหัวแบบลีลีแบบเนี้ยคือเวลาที่ปั่นหูหรืออะไรเงี้ยมันสะดวกดีหรือว่าใช้ในการ clean พวก makeup ก็ได้เช่นกันนะคะก็รู้สึกว่าอยากลองใช้ก็เลยสั่งมาลองดูนะคะสำหรับตัวต่อมาที่สั่งมานะคะก็จะเป็นนี่เลยยังอยู่ในผลิตภัณฑ์ของ Beauty Buffet ด้วยนะคือ Beauty Buffet อะแอมว่าลายเนี่ยเขาทำออกมาดีมากแล้วก็ถ้าใครที่ไม่เคยลองของ Beauty Buffet เลยแอมอยากให้ไปลองลายนี้นะนั่นก็คือนี่เลยเป็น milk เหมือนกันนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าเกลือสำหรับแบบผสมพวกครีมอาบน้ำนะเพื่อนๆอาจจะชอบถามแอมเยอะว่าทำไมทำอะไรมาทำไมแบบว่าตัวแบบมันดูขาวขึ้นดูเนียนขึ้นเพราะว่าปกติแล้วแอมจะชอบใช้เกลือนะคะผสมกับครีมอาบน้ำแล้วก็ขัดตัวนะซึ่งแอมจะทำเป็นประจำเลยนะแต่ว่าตัวนี้เวลาใช้มันจะแบบกลิ่นนมๆแล้วก็ผ่อนคลายดีอะซึ่งแบบสบายผิวดีนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาจะเป็นแบบว่า Milk Light Body Butter นะบำรุงผิวตัวนะคะแต่ว่าเนื้อของเขาอะจะค่อนข้างข้นข้นมากๆเลยนะก็ถ้าคนที่แบบผิวแห้งหรือว่าแบบผิวที่ต้องการความชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ลองใช้ตัวนี้นะ กลิ่นหอมมากแล้วแบบเป็นกลิ่นแบบนมๆมาเวลาใช้แล้วแบบมันจะฟินมากเลยอะ ไม่แพงด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะที่ดัดขนตานะของ Beauty Buffet นะซึ่งอันเนี้ยในช็อปขายอยู่ประมาณ120นะคะที่แอมใช้อยู่ปัจจุบันก็ใช้อันนี้นะแต่ว่าบางทีอะถ้าหัวตรงนี้มันพังใช่ป่ะแอมก็จะซื้ออันใหม่นะก็เลยซื้อมาตุนไว้เลยนะคะซึ่งแอมอยากให้เพื่อนๆไปลองใช้นะถ้าใครที่แบบใช้ที่ดัดขนตาแบบตลาดนัดหรืออะไรเงี้ยอันละ60-80 บาทอะซื้ออันนี้ไปเลยดีกว่า120นะแต่ว่าใช้แล้วทนมากแล้วก็แบบพอดัดแล้วมันเข้ากับรูปตาดีมากนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะซึ่งดีจริงๆชอบมากๆเลยนะคะอ่ะต่อมานะคะที่จะมาขอเห่อนะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ เป็น palette นะคะจาก Beauty Cottage นะซึ่งแอมชอบ packaging ของ Beauty Cottage นะเขาทำมาแบบ packaging สวยเกือบทุกอันเลยแล้วก็มีครีมอาบน้ำของ Beauty Cottage ตัวหนึ่งที่แอมใช้และชอบมากๆนะจะเป็นแบบขวดสีชมพูแล้วแบบในครีมอาบน้ำเขาจะมีแบบ glitter เป็นสีทองผสมอยู่ด้วยกลิ่นนั้นหอมมากแล้วก็ใช้ดีมากแล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วคือชอบมากจริงอะตัวนี้นะมาพูดถึงอายแชโดว์กันต่อนะคะตัวนี้ที่สั่งมานะจะเป็นแบบ Sweet Lolita นะคะก็จะเป็นลักษณะ packaging แบบนี้นะคะเปิดมาก็จะเป็น swatch ให้เพื่อนๆดูสัก2สีเนาะ swatch ให้ดูนะคะเนี่ยสีมันก็ออกจะแบบเป็น shimmer shimmer มุกมุกนิดนึงนะแต่ว่า pigment เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะคะค่อนข้างที่จะชัดนะก็จะเป็นแบบสีประมาณนี้เนาะถ้าใครแบบอยากได้ palette แต่งตาสัก palette นึงอะไรอย่างเงี้ยแต่งได้ทั้ง day look แล้วก็ night look ก็ลองดูนะคะเพราะว่าแอมชอบ packaging แล้วเป็น packaging ที่แบบไม่กะโหลกกะลาสวยจริงๆชอบมากจริงแล้วก็อีกอันนึงนะที่แอมลองนะคะก็คือเป็นของBeauty Cottage นะอันนี้จะเป็นกลิ่น Memories of Love นะคะก็จะเป็น packaging ประมาณนี้เนาะซึ่งอย่างที่แอมบอกไปแล้วแอมชอบ packaging ของ Beauty Cottage เกือบทุกอันเลยเขาทำ packaging มาสวยแล้วก็แบบน่าลองน่าใช้แล้วก็เลยลองสั่งมาดูนะคะว่ากลิ่นจะเป็นยังไงนะจ๊ะถ้าเพื่อนติดตามแอมในเพจจะรู้ว่าแอมเดินทางแบบไปต่างประเทศค่อนข้างที่จะบ่อยนะแอมจะชอบพกตัวนี้นะคะแต่ว่าอันเก่าใช้หมดไปแล้วนะคะแล้วก็ได้อันใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคนที่มือแห้งก็ไปลองกันเนาะเพราะว่าอันนี้แบบดีมากๆจริงแล้วก็หอมมากเลยนะจ๊ะสำหรับตัวต่อมานะคะที่แอมสั่งมานะตัวนี้ก็จะเป็นลิปสติกนะคะตัวนี้เป็นลิปสติกนะเบอร์ 9 นะคะจะบอกว่า Beauty Cottage ลิปสติกรุ่นเนี้ยคนแชร์กันเยอะมากเบอร์ 9 นะเป็นเบอร์ที่แบบน้ำตาลน้ำตาลหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ารู้ว่าคนแชร์มาเยอะจริงๆเป็นสีประมาณนี้เป็นนูดน้ำตาลน้ำตาลนะคะจะขอ swatch ให้ดูบนหลังมือนิดนึงนะคนผิวขาวก็ทารอดคนผิวแบบแทนก็ทารอดอะดูสีดิ สีแบบจะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนูดๆแบบเนี้ยซึ่งเป็นสีที่แบบดูแพงอะแล้วเนื้อลิปสติกของ Beauty Cottage นะคะแอมเคยใช้ก่อนหน้านี้นะเนื้อเขาแบบดีนะคะแล้วก็ชุ่มชื่นดีนะก็สั่งมาแล้วนะคะเรียบร้อยนะโดนไปแล้วเรียบร้อยนะกับเบอร์ 9 Beauty Cottage นะคะเบอร์นี้ก็เป็นอีกเบอร์หนึ่งที่คนแบบว่าแชร์กันเยอะมากในโลกออนไลน์นะจ๊ะเป็น Go Perfect 90.99 Go นะคะเป็นแบบช่วยสำหรับพวกริ้วรอยก่อนวัยอันควรบริเวณรอบดวงตานะก็เดี๋ยวอันนี้จะให้แม่ใช้นะคะเพราะว่าเป็นครีมแบบสำหรับคนที่มีแบบริ้วรอยหรือว่าตีนกานั่นเองนะคะอ่ะสำหรับของที่สั่งมานะคะก็หมดไปแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าในกล่องนะคะเขาก็จะมีของมาให้นะเป็นแบบเป็นใบของเขานะคะก็คือเขียนว่า Beauty Plaza นะคะสวยแซ่บทุกองศานะก็เขาก็จะมีแบบว่าพวกช่องทางของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะหรือว่า Line นะหรือว่า Facebook ของเขานะคะเดี๋ยวแอมจะใส่ไว้ให้ตรงนี้เนาะเผื่อเพื่อนๆอยากช้อปปิ้งกันนะคะแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากสั่งของนะจากเว็บ Beauty Plaza Online นะคะเดี๋ยวแอมจะ guideline ให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบไม่สะดวกในการเดินทางไปซื้อของหรืออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าวิธีการใช้หรือวิธีการสั่งเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะไปเลย
นี่เลยค่ะแอมก็จะ search นะคะว่า beautyplazaonline.com นะซึ่งเข้ามาหน้าแรกนะคะเขาจะมีโหมดให้เราเลือกในหลาย ๆ อย่างนะไม่ว่าจะเป็นแต่งหน้านะคะดูแลผิวหน้าผิวกายหรือว่าผมนะคะแล้วก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะคือสั่งง่ายแล้วก็ส่งไวด้วยนะคะเป็น hot promotion นะคะหรือว่าของที่แบบเพิ่งมาใหม่นะคะหรือว่าจะเป็น recommend นะก็คือสินค้าที่เขากำลังแบบว่าแนะนำให้เราใช้นะคะก็ลองดูกันได้นะคะถ้าใครต้องการอะไรเนาะแต่ว่าสำหรับแอมเนี่ยแอมขอเลือกเป็น eyeshadow แล้วกันนะเพราะว่าแอมชอบมากเลยโดยส่วนตัวและแอมชอบของ Geo Macrae นะใช้ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็รุ่นนี้ใช้ดีมากเลยค่ะแอมขอสั่งนะเพราะว่าสีนี้แอมยังไม่มีเลยนะคะก็จะกดสั่งซื้อไปนะคะแล้วก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าของเรานะคะเราสามารถแบบกรอกคูปองก็ได้นะถ้าเราแบบว่ามีรหัสนะคะแต่ว่าถ้าไม่มีรหัสเราก็คลิกดำเนินการต่อได้เลยนะคะเพื่อจะทำการจัดส่งเนาะก็จะมีให้พิมพ์ชื่อที่อยู่นะคะแล้วก็จะเป็นแบบว่าการชำระเงินนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งของให้เราปกติเลยนะคะซึ่งสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆคงจะเห็นไปแล้วเรียบร้อยเนาะว่าวิธีการสั่งหรือว่าวิธีการใช้ใช้ยังไงนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจคลิปวิดีโอนี้นะคะที่มาเห่อแล้วก็มาฮอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยค่ะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยเนาะถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย